ใครที่ไม่รู้ว่าโตขึ้นมาจะทำอาชีพอะไรดี ลองมาเล่นเกมช่วยหาคำตอบก็ได้นะ และนี่คือเกมแนะนำที่ทดลองให้เราได้ประกอบอาชีพจริงๆ เกมเปิดร้านกาแฟที่ทำให้เราได้ลองลาเต้อาร์ต ทดสอบความเป็นศิลปินในตัวเราโดยการวาดฟองนมบนกาแฟ และนอกจากการคิดสูตรแล้วก็เมนูต่างๆ แล้ว เรายังต้องรับหน้าที่บริหารร้านทำให้ลูกค้าพึงพอใจ และทำยังไงก็ได้ให้ร้านของเรามีกำไร แล้วก็ดำเนินกิจการต่อไปได้ ใครที่อยากลองเปิดร้านดนตรีแล้วก็ลองทำกีตาร์เนี่ยห้ามพลาดเกมนี้เลย เกมนี้เราจะได้รู้วิธีทำกีตาร์เบื้องต้นแล้วก็การใช้อุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการจัดห้องซ้อมและทำสตูดิโออัดเสียงด้วย การทำธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ไม่เชื่อมาลองเล่นเกมนี้ดู เราจะได้ทำตั้งแต่การเก็บหมาแมวจรจัดข้างถนน มาแปลงโฉมให้ดูดีกว่าเดิมเพื่อให้คนมารับเลี้ยงต่อ นอกจากจะดูแลมันแล้วเนี่ยเราก็ต้องบริหารร้านอัปเกรดส่วนต่างๆ รวมถึงการโปรโมทให้คนมาสนใจรับเลี้ยงน้อง ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะทำพลาดในเกมไม่เป็นไร ลองเล่นกันดูก่อนเผื่อทุกคนจะเจออาชีพหรือว่างานอดิเรกที่สนใจ
มาจำลองชีวิตการเป็นเจ้าของร้านล้างรถ อย่าดูถูกกันนะว่าแค่ขัดถูก็เสร็จแล้ว ร้านนี้เราล้างกันแบบผู้เชี่ยวชาญ มีอุปกรณ์หลากหลายให้เราเลือกใช้ตามชิ้นส่วนของรถ ถ้าเลือกผิดประเภทแล้วก็น่าจะพังแล้วเนี่ย ใครที่อยากเรียนรู้อุปกรณ์แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆของรถก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูนะ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเรือที่พังหรือว่าไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเขาไปไว้ที่ไหนกัน ต้องมาลองเล่นเกมนี้เลย เราจะได้มาทำงานอยู่ในสุสานเรือ ค้นหาเรือเก่าที่ยังสามารถนำชิ้นส่วนไปขายได้ งานนี้ก็คืออันตรายสุดๆไปเลย เพราะเราจะต้องทำงานกับของที่ชิ้นใหญ่มาก ซึ่งเรือบางลำก็มีสมบัติล้ำค่าอยู่ด้วย หลังจากที่เราได้เงินมาก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็อู่ซ่อมเรือของเราได้ ใครที่ชอบศึกษาเรื่องไดโนเสาร์แนะนำให้เล่นเกมนี้เลย เราจะได้ออกเดินทางสำรวจแล้วก็ตามหาฟอสซิลของไดโนเสาร์ ช่วงที่น่าตื่นเต้นคือตอนที่เราหากระดูกฟอสซิลของไดโนเสาร์เจอ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องโชว์ skill งานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อเติม การระบายสีตัวไดโนเสาร์ให้เหมือนจริง และการจัดตกแต่งพิพิธภัณฑ์ ทุกนาทีของเกมนี้มีความหมาย การตัดสินใจพลาดเพียงเสี้ยววิอาจส่งผลต่อชีวิตของใครบางคนได้ นี่คือเกมฝึกการตัดสินใจและไหวพริบ ผ่านการสวมบทบาทที่ให้เราเป็นตำรวจสายด่วน เราจะมีหน้าที่ตั้งแต่รับโทรศัพท์ พูดคุยกับเหยื่อและประเมินสถานการณ์ รวมถึงรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้น ความยากของเกมนี้คือการจัดการสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน เราจะต้องมีสติและรอบคอบมากๆ ต้องอ่านสถานการณ์ให้ออกและบริหารทีมตำรวจ พยาบาลและนักดับเพลิง เพราะหน่วยกู้ภัยของเรามีจำนวนจำกัด เกมนี้ไม่ใช่เกมแอคชั่นต่อสู้ แต่เราจะสามารถชนะได้ด้วยการตัดสินใจและการวางแผน